หลังจากวันทำงานอันยาวนานในที่สุดคุณก็ได้ขึ้นรถเปิดเพลงโปรดและเริ่มขับกลับบ้านตอนนั้นเองคุณก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างแปลกๆจากกระจกมองหลังผู้ชายคนนั้นตามฉันมาเหรอคุณชะลอรถลงเดี๋ยวเขาก็น่าจะผ่านไปแต่ไม่คุณเร่งความเร็วเขาก็ยังเกาะติดคุณก่อนที่คุณจะตื่นตระหนกหรือรำคาญใจจนเกินเหตุขั้นแรกให้ยืนยันให้มั่นใจก่อนว่าคุณถูกไล่ตามจริงๆทางที่ง่ายที่สุดก็คือให้เลี้ยวขวา3ครั้งไปตามบล็อกไม่มีเหตุผลที่ใครๆจะต้องวนรอบอาคารเดิมอย่างไร้จุดหมายใช่ไหมล่ะถ้าพวกเขายังคงอยู่ด้านหลังคุณให้เพิ่มความสงสัยขึ้นได้เลยถ้าคุณอยู่บนทางด่วนให้เลี้ยวลงในทางออกถัดไปแต่แทนที่จะออกไปเลยให้รีบกลับขึ้นไปบนทางด่วนอีกถ้ารถคันนั้นทำแบบเดียวกันก็เป็นไปได้ว่าจะไล่ตามคุณมาถ้าคุณอยู่ในเมืองให้ไปที่ร้านล้างรถอัตโนมัติแบบนี้จะช่วยคุณสงบสติอารมณ์และมีเวลาเตรียมตัวเพิ่มอีกหลายนาทีและถ้าคุณยังเห็นรถคันนั้นใกล้ๆนั่นก็แปลว่าคุณได้ผู้ติดตามที่ไม่พึงประสงค์แน่แล้วตอนนี้คุณมั่นใจได้เลยว่าคุณถูกติดตามอยู่ อย่าตื่นตระหนกฟังดูไม่มีอะไรพิเศษเลยนะแต่มันสำคัญมากเวลาที่คุณอยู่หลังพวงมาลัยความตื่นตระหนกเวลาขับรถเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดเลยถ้าคุณต้องการเวลาสักพักเพื่อสงบสติอารมณ์ให้ขับต่อไปสักพักมองไปรอบๆเพื่อจำไว้ว่าคุณอยู่ตรงไหนพยายามหาสถานที่ปลอดภัยที่คุณไปได้ร้านกาแฟยอดนิยมปั๊มน้ำมันหรือสถานีตำรวจเป็นที่ที่เหมาะกับการหนีการจับตามองที่ดีที่สุดเสมอและแน่นอนที่สุด อย่าขับรถกลับบ้านต้องใช้กฎเดียวกันนี้กับที่ทำงานหรือบ้านญาติของคุณด้วยมีโอกาสที่คนคนนี้เป็นแค่ใครก็ไม่รู้ที่ไม่มีข้อมูลส่วนตัวของคุณเลยการพาพวกเขาไปถึงสถานที่ที่คุณมักไม่ค่อยระวังตัวอาจทำให้ยิ่งเพิ่มปัญหามากขึ้น อย่าปล่อยให้ตัวคุณถูกล้อมดักหลีกเลี่ยงซอยตันถนนในย่านแคบๆที่ไม่มีทางออกหรือที่จอดรถทั้งหมดนี้อาจเป็นอันตรายในสถานการณ์นี้ได้ให้อยู่แต่บนถนนที่คุณรู้ทางเพื่อที่คุณจะได้ไม่ถูกอะไรทำให้ตกใจถ้าคุณหยุดที่สัญญาณไฟจราจรหรือป้ายหยุดให้เว้นที่ระหว่างคุณและรถด้านหน้าไว้เตรียมแผนหลบหนีไว้เสมอถ้าคุณพบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย อยู่แต่ในรถและเคลื่อนไหวอยู่ตลอดและอย่าลืมล็อกประตูทั้งหมดและปิดหน้าต่างให้สุดการที่ใครสักคนจะเข้ามาและปลดล็อกคุณระหว่างหยุดต้องใช้เวลาหลายวินาทีถ้าคนคนนั้นอยู่ด้านหลังคุณตรงสัญญาณไฟจราจรอย่าออกจากยานพาหนะถ้าพวกเขาตามคุณมาเขาอาจจงใจทำแบบนั้นเพื่อให้คุณออกมาถ้าพวกเขามาใกล้ๆรถของคุณให้ใช้ที่ว่างที่เว้นไว้ด้านหน้าหลบหนีไป ขับรถไปตามถนนที่มีคนพลุกพล่านการสังเกตหรือไล่ตามคุณเวลาที่มีรถและพยานรู้เห็นรอบๆจำนวนมากจะทำให้ยากขึ้นอีกอย่างพวกเขาก็อาจถูกแยกไปจากคุณด้วยไฟแดงคนร้ายส่วนใหญ่กลัวพื้นที่ที่มีคนเยอะเพราะทำให้โอกาสที่พวกเขาจะถูกจับได้มีมากขึ้น อย่าทำให้คนที่ไล่ตามคุณมารู้ตัวพยายามอย่าเอาแต่มองกระจกของคุณอย่าหันกลับไปมองข้างหลังอย่าไปพูดด้วยถ้าพวกเขาแค่อยากทำให้คุณกลัวพวกเขาจะเลิกและขับรถจากไปเองถ้าพวกเขารู้ว่าคุณสังเกตเห็นพวกเขาก็อาจเริ่มรักษาระยะเพิ่มขึ้นเพื่อที่คุณจะได้เก็บข้อมูลไปแจ้งตำรวจได้ยากขึ้นแล้วแบบนี้ก็จะเป็นโอกาสดีให้คุณสังเกตและจดจำรายละเอียดของคนที่ติดตามคุณรถที่ใช้รุ่นสีป้ายทะเบียนจดจำรายละเอียดที่มีค่าพวกนี้แต่อย่าจ้องเวลาที่เก็บข้อมูลและคราวนี้ถ้าคุณมั่นใจเต็มร้อยว่าใครบางคนตามคุณมาให้คุณ โทรหาตำรวจ ถ้าคุณมีคนโดยสารมาด้วย ให้พวกเขาทำให้ ถ้าคุณอยู่ตามลำพัง ให้ใช้หูฟังบลูทูธหรือสั่งการด้วยเสียง ถ้าคุณไม่มีตัวเลือกพวกนี้เลย ให้ใช้วิธีเข้าร้านล้างรถจากข้อก่อนหน้า คุณโทรหาตำรวจระหว่างที่ไปหยุดพักที่นั่นได้ เรื่องสำคัญคือ อย่าใช้โทรศัพท์ระหว่างกำลังขับรถ เมื่ออยู่ในสายกับตำรวจ พวกเขาจะพยายามถามตำแหน่งของคุณ พวกเขาอาจขอให้คุณขับช้าลง เพื่อให้พวกเขาทำงานได้ พยายามอยู่บนถนนสายเดิม การขับรถอย่างไร้จุดหมายจะทำให้พวกเขายิ่งหาตัวคุณยาก ทีนี้ก็ได้เวลาที่สายตาอันว่องไวของคุณต้องทำงานแล้ว ให้รายละเอียดทั้งหมดของรถที่คุณจำไว้ก่อนหน้าไป พยายามจำทุกอย่างให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อคุณโทรหาใครไม่ได้เลย ให้หาสถานีตำรวจที่อยู่ใกล้ที่สุด ผู้ที่ตามคุณมาอาจไม่ตามคุณไปถึงสถานี แต่พวกเขาก็อาจกล้าพอ ไปจอดที่นั่นและอยู่ในรถจนกระทั่งเห็นเจ้าหน้าที่ออกมา พวกเขาสามารถพาคุณไปด้านในได้ คุณสามารถทำแบบเดียวกันกับโรงพยาบาล หรือสถานีดับเพลิงได้เช่นกัน สถานีพวกนี้โดยส่วนใหญ่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดี และอาจทำให้คนคนนั้นตกใจจนหนีไป ตัวเลือกสุดท้ายของคุณก็คือร้านสะดวกซื้อที่มีคนพลุกพล่าน หรือปั๊มน้ำมัน เมื่อหยุดแล้วคุณค่อยโทรศัพท์ หรือขอให้พนักงานทำให้ได้ คนที่ทำงานจะรู้ที่อยู่ของร้าน ดังนั้นตำรวจก็จะรู้แน่นอนว่าพวกเขาต้องไปที่ไหน ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ผู้ที่ไล่ตามมาอาจพยายามจู่โจมคุณ ก่อนที่คุณจะไปถึงสถานที่ปลอดภัย ถ้าพวกเขาไล่ตามคุณติดๆและทิ้งระยะน้อยมาก ให้เร่งความเร็วตอนไฟเขียว และรีบเหยียบเบรก วิธีนี้อาจสร้างความเสียหายให้รถของพวกเขาได้พอๆกับของคุณ หรือถึงรถของพวกเขาไม่ได้เสียหาย พวกเขาก็อาจตกใจที่คุณกล้าทำแบบนี้ และก็ตัดสินใจได้ว่ามันไม่คุ้มที่จะสร้างปัญหากับคุณ คราวนี้ให้ขับไปสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด หรือโทรหาตำรวจเพื่อเล่าสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าใช้วิธีนี้ถ้าพวกเขาทิ้งระยะห่างมากขึ้น เพราะรถของพวกเขาจะชนคุณแรงกว่า ถ้าคุณไม่สามารถหลบหลีกได้ ให้พยายามไปยังถนนที่มีรถมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ตอนนี้ไม่ว่าคนที่ตามคุณมาคิดจะทำอะไร พวกเขาก็อาจชนรถคันอื่นที่อยู่ใกล้ๆแทน และก็ดึงดูดความสนใจมากขึ้น เมื่อคุณสลัดผู้ติดตามออกได้ในที่สุด อย่าเพิ่งคิดว่าทุกอย่างปลอดภัยแล้ว และตรงกลับบ้านได้ทันที แม้คุณจะสลัดพวกเขาออกไปได้ แต่ให้ขับรถไปรอบๆย่านที่พักอาศัยอีกสักพักจะดีกว่า เพื่อให้แน่ใจว่าคนร้ายไม่กลับมาแล้ว แล้วก็โทรหาตำรวจ ถึงแม้ว่าคุณจะสลัดรถคันนั้นไปได้เองแล้ว ก็ยังเป็นความคิดที่ดี คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าพวกเขาจะย้อนกลับมาหรือไม่ ถ้าคุณเป็นคนเดินเท้าที่ถูกรถไล่ตาม ให้ไปในที่ที่คนพลุกพล่าน เข้าไปด้านใน และโทรหาใครสักคน แต่ถ้าคนนั้นเดินตามคุณมา หัวข้อนั้นอยู่ในวิดีโออื่น รักษาตัวกันด้วยนะ